สวัสดีจ้า
ไปก็
บักแซง
พากันมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อกับอันแม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าปะลุง
บัดนี้มาหาหอยเด้อพี่น้อง
มาขัวหอยได้บัดนี้เนาะ
มาขอหอยได้
ไป
เมื่อวานหาเขียดเนาะ
ให้มันได้พอแกงเนาะ
มื้อนี้อีกให้ได้พอแกงอีก <laughs> พอได้อ้อมจักถ้วยหนึ่งสดหยาดกันเนาะใส่ข้าวเบื่อหลาย
เออใส่ข้าวเบื่อผักหมโดนเด้อ
ๆอ่ะ ไฟอีเลิศแล้วจังหอม
ไปขัวหอยก่อนไปตะพง ผู้บ่
ไปเด้อพี่น้อง
สุดผุ่นเราอ่ะมันหลาย
นี่อ้นกะห่อคักขนาดได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ห่อได้นี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันอันนั้น
แหบ
แหมแห้ง มากระตาข่อยเบิ่ง
เอาใส่นี่หมดเออนั่นน่ะ
ของข่อยก็ มีกระตาแล้วก็มีของแล้วก็มีกระเพนม
นี่ของข่อยได้จ้ะเฮ้ย ของข่อยมีหมากม่วงพี่น้อง
ทางนี้
กับแจวหายง่วงนึง
<laughs> ทางนั้น
<laughs>
มีหมกม่วง ข่อยก็มีกระเพนมเย็นแล้วก็น้ำ
เอาบ่มีน้ำเนาะทอง
แล้วก็ข้าวกล่องน้อยข่อย กินน้ำกันก็ได้
บ่หมดหรอกเนาะ
น้ำนี่ขาดไปได้เด้พี่น้องเอ้ย
โอ้น้อง
กระหายกระหาย
พูดขึ้น น้องพูดขึ้นแล้วอ่ะ
น้องทองบ่เป็นอัน
โอ้
คน
เขียดนี่เนี่ยเนาะอ้นมันคือสิมีเนาะ
นำพา ตอนเช้าเนี่ยนี่บ่ได้ดอกฮ้อน
โอ้ยบ่ได้ดอกยังไง
เออขี้ทรายเนี่ยนี่เป็นตามีเนาะ
ของท้องแล้วเป็นนำพาหมู่
เออพี่ชายเพิ่นคือบ่เห็นเนาะนี่
ไปบ้านแฮเขาคนว่า
หมากอันนี้จะเคยกินบ่
มากเนาะ
นี่หมากน้ำนี่
บ่ได้บ่ได้เคยกินได้หมากอันนี้ มันเป็นผลแนวนี้
ค่อย ค่อยเคยกินได้
เอาแซ่บบ่อ้น
ในแก่ๆมัน
ท้องเคยกินบ่ บ่เคยเนาะ
กินในมันนี่
บ่ว่า
เอ้าอีลี่แล้วข่อยนี่เคยกิน
มันเป็นอะไรบัดนี้มันมันบ่
มันกับมันๆคือในหมักทินนี่นะ
เออมันกระทินป่าเนาะก็ยันเนาะ
พูนพี่น้องเอ้ยแห้งแรงเมื่อไรได้เลย
ลงเลย
แต่เขาสิได้อยู่บ่หอย
บ่นี่ได้เครื่องก็เจ้าได้เดี๋ยวก่อนไป
เขาเห็ดยังอยู่หัน
จักนะเอาหวานให้
เจ้าลงหนอง
เออ
นอนอยู่เฮือนซื่อๆก็
เอาควรเจ้าก็
เซ็งพี่น้องเอ้ยก็เลยชวนแม่น้อยลงมา ป้าป้าป้าวะ ลงไปอีกนะวะ
หาอยู่หากินเนาะ
เออ ก็น่าทำหน้าที่เลี้ยงลูกแล้วจ้าอยู่เฮือน ก็น่าเบิ่งน้องเมฆพี่น้อง
พ่อเฮือนเลี้ยงลูกแม่เฮือนออกป่า
<laughs>
ทางนี้ก็อันนี้ทางนี้ก็คือกันเด้อ
โอ้ โหเขาลอย
ได้บ่ป่านั่น แค่คงใจ
โหเขาลอยน้ำ
เออ โอ้ถ้าพรก็อยู่พุ่นนะ
เออถ้าพรก็อยู่หันเนาะ เออโต
พรมาขัวหอยซอยแน่มา น้องได้มีหอยนั่น
ปิงบ่จับบ่
บ่มีปิ้งบ่น่ะ
เฮ้
เอาบ่อีหลีบ่
ว้าโตเอาปีงขึ้นหลายโตเลยว่าสั่น
หอยนี่อันนะ เขาควรนี่มีบ่พร
ไป เป็นตะย่านเถอะ
น้องเทิงผู้น้ำแห้งพุ่น นั่นน้อง
นี่เนาะเขาเคยขัวเนาะ
เออ
มาไว้พรมาดิน้องอยากพูดอะไรดีกว่า พูดเลย เออเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลักเบิ่งก่อนเด้อ
มันปลาเขาออกมาจะเลย
เออ เออบ่ไปกัน หลักเบิ่งก่อนเด้อบาทหนึ่ง
หลักเบิ่งว่า
อืม ทางนี้ก็เกียมเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียม เตรียมนะ
หัดของก่อนแมันบ่อ้น
จ้า ของของน้อยข่อย
โอ้สิมานี่เรามัน
ภาษาปะอย่างเงี้ย
เอาไว้ในกระตาท้องไว้ เนาะ
แต่เขิบนั่นนี่หันเขียด
เครียด เนาะ
เขียดน้อย
ไป
เบิ่งกระเด้อมันสิได้เขียดบ่เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนนะ
กับพี่นุ่มไหน
เออนั่นแหละ ดูดรถ
เติมพลังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีอันพักที่สมดังคมกับจิ้มมาเลย
ไปมาไหน อืมเอามาออมใส่เขียดใส่กบเนาะ
ถ้าเขียดรอบนี้ต้องค้างไว้ก่อน
ขังเด้อ
เมื่อวานนี้อยากแงะอยู่
มันแยะได้เนาะ
<laughs>
แยะได้วานนี่ฮะ
พ่ออยากกินแต่กระแซบนะ
แซ่บหามันแยะ
ค่อยนะกินจนเบิด
ฮะ ได้บ่
อยากจะเสียมนี่แหละหักก่อน
มามาไปซอกซอกหบเขียนมาสะอ้นหน่อยไหม
<laughs> เอิ้นจะมาเนาะ
อืม ไม่ใส่ละ
บ่มี <laughs> กินคือดองๆค่ะ
โอ้ ย
โอ้ย ตัวข่อยเลย
สิเฮาสิได้กินบ่บัดนี้ หอยนี่เฮาสิคั่วในใจพรมันคือแห้ง
โรงเรียนคนนั้นเขา โรงเรียนคนนั้นเขา
แห้งคักเลยเนาะ
เขาเห็นมั้งก็
โรงเรียน เราโรงเรียนคนนั้นที่น้อยนี่เขาขวัดเขาที่จมอยู่
บ่
ปัดอันสีดำเลย
เขี่ยเขาเลย
คดเอาหอยบ่
หนูเขี่ยเข้ากันมาไปจ่ายผม
พรนี่ลุยน้ำบ่พร อ๋อเด้อลุยคักลุยแหน่เนาะ
บ่รู้ท่านลงเหือบติ
เขียดฮะ
อุ้ยมันลงแล้วยามนี่เดือนสามเลย อ้าว
เด็ก โอ้มีคือมันว่าเลยเด้
หอยบ่ เออ
หวยต้องใส่กระต่ายได้หวย
ไปเอากระตามาเท่า
ผูกไปเอากระเป๋า
ที่หน่วยหนึ่งพี่น้อง
มีหั่น
น้อยจูบเนาะ
คอย
เออแห่งกระเด็กนั่นก็นี่เนาะ
นี่มันเขาเบา
ฮะ
เขาเขาเบา นี่ไงเขียดเด้เด้โอ้ย
ได้บ่พร
ในหน่วยเดียวเหรอ
มันแห้งเนาะอ้นเนาะข่อยว่าเนาะ
ครัวเลิกได้มันคือครัวตื่น
มันบ่ซุ่มคือ เลิกบ่มันอยู่เลิกบ่พร
ฮะ
เสียงมันไปจ๋าเลย
น้องนั่นนะมันคือคือเนาะมันสุ่มๆมันมี
มันได้ มันบ่อยู่นะ
ฮะ
มันอยู่ตรงดินแหะ
บ่อยู่ดอกมันก็อยู่นั่นแหละ
บ่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่บ่อ้นเขาบ่ได้แล้วไปได้เฮาง่ายได้
ในโซนครับ
ได้แหละ
เล่นมันภาษา
เสียงนี้ทุกคน
มันน้อยโต
ยากเด้อพี่น้องหาหอยขัวนี่
อืม
หาเขียดว่านี่ ง่ายกว่าเนาะ ได้กว่าอีก
หาเก็บง่ายกว่า
ง่ายกว่าหาเขียดไปว่ะ
หาเขียด หาเขียดมันอยู่ผมเนาะ
หาหอยอยู่เดียวท้อง
อืมแดดเคยค่ะ มันบ่มีห่มนั่นนี่เนาะ
เอ้ยเงาจักหน่อยกะ
คืนเนาะ
เนี่ยเด้อ
บ่ได้แล้วก็ยาจังซี่แหละเนาะมันบ่มีเนาะอ้นเนาะ
โอ้มีได้เชิงนี่
อืม
โอ้ มันอยู่เชิงผิดแล้วจ้ะ
ดินมันสูงเนาะ
บ่
อืม
บ่มีบ่พรคอยได้พรในน้ำได้ พรได้แล้วอันเด้อโยนมาโลดพร เอา
อ๋อจะเข้าคือเนาะโอ้
เออเขียดกับข้าวเหิมห้อยกับข้าวเหิมได้ เด้ เอา เบิ่งหาทอง เอาบ่เห็นซ้ำแขนกับบัง โอ้นี่เด้ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง เสียงซับได้นะ
เน่า
เน่าวะ
เป็นมากหน่อย
มันบ่ตายเนาะ
มันบ่ได้
อืม
แนวมันได้สะ พอเห็นนั่นน่ะนะ
แนวมันเข้า
พอเห็นกับเจ้าอันนั้นปลาโขป้ายังนะแตกเหิบแบบนี้แหละ
เออ มันก็ตายเนาะ
บ่เขาขุดแล้วนะในคลิปเขานะบุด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 ออกมาหลายๆโตขนาดโอ้หักขนาดเขาเห็น
อืม เอาไปท้องได้เลยพรได้เลย
ขนาดเขาเห็ดเอาได้นะ
โยนมาพร
คนเป็นล้าน
นี่เด้โอ้เด้เด้ไปคอยได้ทองน้ำได้ทอง
นี่จับอีกแล้ว
ได้อีกเลยนะ เด้โอ้เข่า เข่ากระตาพอดีอะ อืม เขาเห็ดเผลอๆนั่นนี่เนาะเลยเอาปลาเขาไปเนาะ
เออ
ผู้ขึ้นเทิงน้ำทะพรผู้คน
โอ้มันจะอยู่สูงปานนั้น
อ้ามันอยู่ได้ในในหัวหญ้าเนี่ยมันหมักอยู่
ไปไปทองไป
ออกมาออกมาน้ำได้นะ ได้บ่ แม่นบ่ทอง
แม่น
เออหันดิ ออกพี่พี่เยอะมาพี่เลย ลองกันหน่อยเราสิ
บ่มีนั่นหน่อยใหญ่เนาะ
บ่มีหน่วยใหญ่เนาะอ่อนเนาะ
น้อยน้อย
แต่หัวบ่มีพอ
แถวห้วยบ่มีวานเนี่ยข่อยหาแล้ว
น้ำยังบ่ทันบก น้ำบกเกี่ยวเอาเลยแหละในหัว
มีบ่
มีเกี่ยวเอาเลยแหละ
เยอะเลยเนาะ
มันอยู่ตามขี้ตุ่ม ดิน
เอา ขุดหูยังนั่น ก็โอ้โอ้ดินอ่อนเนาะ เออเออเขียดไปแหละพุ่น ฮอดมันได้บ่น่ะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เสียงกบกวบอยู่
โอ้เขียดนา ไปแล้วเอาไม่ทองน่ะ
ข้อยก็เอาของมาว่าสิได้กบเนาะ
ขนาด
อืม
นั่นน่ะเต้นไปเลย
เพื่อบ่ได้ใส่กบใส่เก็บ คัดพอน อันนี้ซื่อๆบ่ได้กบได้เขียด
กระปูเห็นบ่ ได้กระปูอีกพี่น้อง โอ้ได้กระปูก็โอเคแล้ว แถวนี้นะ
อะโก
บ่มีหยัง
แห้งแล้งซะเหลือเกิน
อ่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เป็นได้สอง
บอกแค่สวัสดี
เอาเอาแล้ว นักแล้ว
งัดเขียดได้ไหมนี่ เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นนะนี่นี่เขียดลายได้
โอ้ยอีลุงนี่พกกระปูสิหนีไปเนาะก็ได้ก็ได้
กระปูสิหนีบเขียด
เอาเอากระปูออก
<laughs> เออ
เอาเก็บใส่
เอาเขียดใช้
นี่เหรอ
เห็นมันน่ามากิน
เอออ้นเอาเมื่อไรกะ อ้อมร่วมกันอ้น
ทั้งกระปูทั้ง
ทั้งกระปูทั้งเขียดทั้งหอยนะอ้อมมาใส่ผักขี้ส้มดังขมเด้อ
ว่าขันเขียดใหญ่ยังเอาใส่ขี้เนาะ
แม่นบ่หอยนะเบิ่งดู
อืมเอาเอาก็ใส่ขี้มัน อืม ได้บ่ได้บ่เด้เด้เด้
กินกูเห็น
เด้เด้เขียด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 
คุบคุบคุบ
อ้าวเหี้ย
คุบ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  อย่าพักฟัง
เอาแล้วสามคนเลยเนาะอันน่ะเนาะเขียดตัวเดียวลุมสามเอา
ค่อยค่อยค่อย
เขียดตัวเดียว
ค่อยค่อยค่อยเมืองเถอะเลย ที่เตรียมขุบนี่ลงน้ำพร้อมเลยแล้ว
หนึ่งสองกุ๊บได้บ่ได้บ่
ได้
อันนี้พี่น้องได้เสย <laughs> งัดอีกงัดอีกนิดให้มันได้เขียดนะ
โอ้
หอยกับได้น้อยหนึ่งยังหรอก
เออใส่หอยใส่เขียดปนกันเลยบาท
อืม อีปูพร้อม
อ่า
รวมกันเลยแซ่บพอดี
อ่า
ง่าย
แม่เลยแซ่บพอดี
เขีย
พอดีนัวเลย
เพิบอันนี้ฮะไม่แต่เขียดเนาะอ่อนเนาะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้อ เอฟ ซี สุขุสุขคนขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อจ้า
มีแต่คนหักคนแพงเนาะวันวาเลนไทน์กะ
ความ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันเด้อพี่น้อง เว้นแต่ว่าใครสิเลือกทางใด แม่นบ่แม่น้อย
แนวมันแหละ
ชอบไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
เหิบแนวนี้ มีเขียดลายเนาะ
ต้อง เหือแบบมันคือแบบ เกียงเกียงแน่นะ
เลิกๆบ่
มันเขาได้
มันเข้าหูน้ำเมียน้ำเนาะ
จะลูกแล้วจักหาอย่างเนาะ
เอ้ามันมันมีเขียดเด้เด้
ได้ นั่น อ่าน
นี่สวัสดี
เออ ได้บ่ได้บ่
โอ้ยได้
เขียดคาคำพี่น้อง
โอ้ยได้
แพงเด้อเขียดอันนี้เด้อ
โอ้ย สาวพันน้อยเดียวได้เขียดนั่น
อืม
เออมาหาให้นี่ก็โอเคเนาะเขียดนี่กันเนาะ หลายคนคนในห่วยเนาะมันใหญ่แน่เนาะอ้นเนาะ
ตัวไง เขียดละ
ได้เขียดแล้วทางนั้นได้เขียดแล้ว ทางนั้นห้องอยู่โอยโอย ได้เขียดจากโต๊ะจังว่าห้องโอยโอย โอ้สามโต๊ะเบิ้งเบิ้งท้องท้อง้
โอ เก่งแท้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ปา
บริหารขาตียังบริหาร
เบิ้งเบิ้งยังกันเนาะ สามโต๊ะผู้พี่น้องขาคำนั่นได้น่ะ อ้ามีเขียดขาคำกับเขียดอัน
เขียดอีโม
ได้แล้วได้แล้วอีโม่เนาะก็จะห้องเนาะ
เขียดหน้า
เออเออแม่นเขียดนะ
เขียดอีโม
น้องพร
มาตามเขาขอด
หาไปตามเขางัดเลยเนาะ
อันนั้นนั่นไปแล้ว
อันนี้นี่นี่นี่พอนพอนนี่นี่นี่ขาคำด้วยนะ
เบิ้งมันดังกัน
ป้ามันดองสูงอะไร พุ่น เขาหู้แล้ว ได้บ่ท้องโอ้ยเก่งเว้ยได้ได้เสย เพิ่นเห็นเขียดอีโม่ใหญ่พี่น้องบักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ดิ
ไปคนแล้ว
นี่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 แกนี่นี่นี่พอนมาลัดข้างนี้นี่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 
โอ้เตะก้อนหินครับ
ได้บ่ ได้บ่ จะจะคุบ
เดี๋ยวแหละ
ได้บ่ ป้าโต
ตัวหนึ่ง
เพื่อสิได้มันเนาะ มันเพราะนั้นเขาขายเขียดเขาต่อเขาเนาะอ้น
ว่าพี่น้องเอ้ย โตเขาแท้แล้วว่าเป็นอะไรล่ะมาหาเองจ้ะ
โต เมื่อย
เออมันซึกแล้วกัน บ่ต่อแล้ว
บ่ต่อเลยเนาะมาเลยเนาะ
เออบ่ต่อแล้ว
เว้าเช้าซื้อเช้าเด้อ
เออ
เว้าสิบซื้อสิบได้
แนวมันแหละ
คอยนี่แหละมันหนักต่อนี่ บ่เว้าให้คนอื่นดอกได้ไหม ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วอุ้ยเขียดหลายอะไร
ไอ้กระปูนี่
เอาเอาใส่กระตานะลูก
ตุ๊กตาปู
เอานางอ้นได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
จำโซน
ขุบไหมท้อง
มา
ได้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 ท้องท้องท้อง
ไป
เอา
เข้ามาหา เขาก็
นี่นี่สอนจับเลย
ให้เลย
เออ
เราได้หอยทอง
โอ้ได้เขียดหลายเด้อมื้อนี้
จับเลย มึงมันอยู่ที่นี่เมื่อกี้นี่เอาไงมันดองนะตัวใหญ่เถอะ
ใช่ ใช่
เขียดอีโม่ได้ฮะเออ
เดี๋ยวมันใหญ่มันดองเท่านี้เนี่ย
แม่โทษ ใช้นาง
พี่พี่มันเข้าอยู่พี่แล้วพี่พี่
เขาอยู่ที่บ่
เออ คอยเห็นมันเข้ามา งัดเหิบเด้อพี่น้องเด้อเขียดในงัดเอาในเหิบได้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 แล้ว
ว้าวเก่ง
อันนี้ ได้แล้ว
เก่งแท้
สิได้ออมเขียดบัดนี้เนาะ
ค้างไว้ก่อนพี่น้องเลย
อืมพังให้มันเข่าคืนเนาะ
เออ
เออเออเออเขียดขาค้ำอยู่พี่พี่น้อง
อยู่
เตรียมขุบสามคนเลยเด้ ปุบปับรถ
ได้ปะ
ได้
โอ้
ได้แล้วอันนี้
อ่าต้องพากันผูกเขียดคาคำพี่น้อง
โอ้เธอ
คัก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 ม้วนอีกเลยได้
เขียดขาค้ำหลายอะไรเว้ย
อืม
อ่าได้ได้เขียดขาค้ำไปแล้วเออ
เขียดเหลืองๆเขียดคาคำพี่น้อง
ว่านี่เขียดน้อยเนาะ บอกคันเขียดอันนี้เขาค้างมาจากคืนหนึ่งก่อนเด้ออ้น
เอาค้ำไว้ก่อนเนาะ
มันจากบ่แยะ
เดี๋ยวจังอ่อมสีแดงให้กิน สีแดงมาให้พรกินน้ำด้วยพี่น้องเอ้ย
เออแบ่งให้ท้าพรพร้อมแล้วก็หานำกันเนาะ
เออเขาก็หาเนาะ
แบ่งกันกิน
เดี๋ยวมากิน
พอดีสามหลังคาเฮือนนั่น
คนเป็นคนเฮ็ด
แมน
เห็นได้ยังเลย
เขียดอีกแล้วเขียดคาค้ำอีกแล้ว
เขียดคาคำเลย
บูแมนได้ขีดตะโป
ได้บ่
ไม่ใช่ปะ
นี่นี่นี่
คูบเขียดพี่น้องคูบเขียดคูบเขียด เอาสิได้บ่เอาสามคนเอา ได้อีกแล้ว เห็นบ่
ใช่
บ่เห็นมันดองเขานะเนาะ
เออมันดองอะไรได้
เอาหยังบัดเนี้ยผักขี้สมดังขมบ่
ท้องนะให้มันหยกกันเอา ให้พี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าป่าแล้ว
เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
เรียบร้อย
ป้าแล่นใส่ปุบๆเนาะ
เข้าไปอีก
ลัดเขียดลัด
ผู้ชายก็
ทีแรกเข้าไปเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ได้บ่
ได้
เรียบร้อยพี่น้องเก่งลูกบัดนี้ได้หลายเลยเนาะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
หลายเลยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งก่อน
เงาแดดเงาแดด โอ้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 
โอ้เต้นออกเต้นออกเต้นออก
เอาค่อยค่อยค่อยเห็นเด้ เห็นบ่ซื้อซื้อ
เออเออเห็นเห็นเห็น
เห็นบ่
เออเห็นโอ้ได้หลายเติบพอออมแล้ว
อืม มันตัวใหญ่ตัวเขียดตัวน้อย อ่ะโอเค มาหอดเฮือนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องฟ้าเหยาแดดพี่น้องผู้หน้าจนแดงบ่ได้กินมื้อนี้ได้พี่น้องสิค้างให้มันขี่ซะก่อนเห็ดแล้วจังสิแบ่งให้น้องพรจักหน่อยจักใดเนาะเด้อเด้อให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องนี่เด้อพี่น้องค้างไว้ซะก่อนเนาะให้มันขี่ซะก่อนโอเคจ้าไปก่อนเด้อพี่น้องน้องเมฆหายแล้ว